ตั้งสายให้หน่อย
โอเค เดี๋ยวพ่อทำให้
แล้วขอโทษนะพ่อ
เรื่องอะไรลูกหึ
หลังจากที่ตาย น้ำรู้ตัวดีมาโดยตลอด ว่าน้ำอาจจะทำตัวไม่น่ารักกับพ่อ
มันก็ไม่ผิดถ้าน้ำจะโกรธ หึ เพราะว่า พ่อเองก็เป็น คนที่ทำให้พวกเราทุกคนต้อง
ใช่เลยอ่ะ มันไม่ใช่ความผิดของพ่อ น้ำไม่น่าโยนความผิดทุกอย่างให้กับพ่อเลย หนูรู้ ว่าพ่อยินดีที่จะเป็นคนผิด เพราะว่า พ่อรักหนู หนูขอโทษนะพ่อ พ่ออย่าโกรธน้ำนะ
ไม่เป็นไรลูก
พี่พ่อขำอะไรเนี่ย
ขำลูกนั่นแหละ น้ำร้องไห้ขี้มูกโป่งแบบเนี้ย ครั้งล่าสุดก็ ตอนที่หนูจักรยานล้มแล้วฟันร่วงอะ จำได้ไหม
จำได้ พ่อเลิกล้อได้แล้ว
แล้วนี่ ยังไงจู่ๆถึง มาคุยเรื่องนี้กับพ่อเนี่ย ไม่เป็นไรลูก อย่างน้อยอ่ะ พ่อก็ดีใจที่เราได้คุยกัน โอเคไหมพ่อ